ได้ครับเดินมาเลยครับ
มา
ดู Run. เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ว้าวลูกสาวได้คาแคร์ไปครับ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
แม่นมันแม่นพานาลูกลุกขึ้นลุกขึ้น
ทำอะไร
ขึ้นก่อน มันแม่นพานาลูก
ชุดจากคุณแม่จินนะครับ ว้าวปักมือได้ สวยงามมากเลยนะโอ้โห นี่ฮะกว่าจะเสร็จแต่ละอัน 1 2 3 4 5 6 7 8มีแบบ อันนี้คืออะไรอ่ะติดเหรอ น้ำแต้มน้ำแต้ม วันนี้ก็ผมไม่ได้จับแซมไปนะฮะ รู้สึก ขี้ค้านนะวันนี้ นาโนก็รีบคาแคร์ด่วนๆเลย นาโนก็ล้างได้แป๊บเดียวนะแต่ว่าถือว่าสะอาดเหมือนได้เราได้ขัดช้างเลยด้วย นาโนลูกสาวยังเหลือแบบค้างคาคืออะไรอยู่ โอ้ได้ว่าเหมือนขัดช้างไหมอ้น ตอนหลังใช้นี่เนาะ เร็วดี แต่ช้างจะอยู่นิ่งใช่ไหม แต่ก็บริเวณหน้าไม่ค่อยได้ฉีดครับกลัวโดนตาก็เอาแปรงมาขัดเอา แปรงมาขัดทีหลังเอา คุณแม่ก็นั่งปักนะครับ ของเจ้ไม่ได้ปักแต่พี่ชื่นพี่โนพี่บัว3 2 ลอง 1 ยังไปยังมาไปยัง ป๊อดพี่ชื่นสุดสวยยังเลย กวัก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 ไหนไปโชว์เขาลูกข้างๆหน่อยสิ ว้าวแต่พี่ชื่นได้คาแคร์นะ แต่ดำกว่านี้อีก ว้าวพี่บัวครับ สวยงามมากเลย เอาเดินไปทางไหนนี่ โนมาแล้วบ่ วันนี้อาร์ตลา เจ้ลำก็เลยไปแทน เจ๊ไผ่ไปไม่ได้นะครับ เนอะลูกสาวมาแล้วลูกสาวสวยมากเลย โอ้ไปลูกไปเดี๋ยวไปแตงโมกิน ลูกสาวสวยมากได้คาแคร์ไปนะครับโอ้โหชุดก็สวยครับ ไป ลูกไป ว้าวสวยมากเลย มีแม่ FC มาจาก
สิงคโปร์
ภาคเหนือครับ แต่อยู่สิงคโปร์ พาลูกชายมา แล้วก็ว่าจากเสร็จจากการใส่บาตรก็จะไป ดูผ้าไหมนะคะโอ้ยเนาะชุด
ผ้าไหมที่ไหน
ผ้าไหมที่ท่าสว่าง ชุดสวยมากครับ
โอ้ย
อันนี้เป็นรูปหัวใจชื่อนะ ฮะ ข้างหน้าก็เป็นยอยๆครับ สวยงามมาก
เดี๋ยวไปล้างช่างแล้วเนาะ
ของพี่โนก็
แตงโมได้นะครับผมแตงโมหนึ่งแตงโมหนึ่งถุง
สวยงาม แตงโม
อ้อม
พี่ชีไม่ได้คาแคร์ว่ะถ้าพี่ชีคาแคร์จะดำกว่านี้นะ
แตงโมได้นะครับแตงโม มาออกอีเวนต์
ว้าวเป็นภาพที่สวยงามมากเลย โนไม่เอาไม่ดึงโน ไอ้นี่ดึงตลอดเลยเองเนี่ยฮะ อ้าวทำไมไปฝั่งนู้นอีกแล้ว พี่ชื่นชื่นรูปหัวใจโอ้ยสวย นะครับ ของพี่แซมก็สีแดงแต่แดงอีกแบบนะครับ นี่โอ้ เดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่งโอ้โห ดูรอยปักสิครับ เต็มเลย นี่ฮะ โอ้ my god อันนั้นของโนเป็นแบบไหน
แน่แน่
ของโนก็เป็น มีเม็ดมุกมูลค่าหลายหมื่นล้าน ติ่งๆนะ สาลี่สาลี่นะ ถึงลูก เอ้ยตาเหลือกเอ้ย สวยจริงๆนะครับ นี่ก็แม่จิ๋มเลยนั่งปักเองเลยนะ
นี่นะ
พี่แซมยังไม่ได้มาครับน้ำยังไม่ได้อาบครับพี่แซม อันนี้พี่บัวก็หล่อครับวันนี้ดำกำมะหยี่มาเลยฮะโอ้ยนะเป็น pattern มาเลย pattern ชึบๆมาเลยนะครับ
โอ้ย
วันนี้ควานก็ลาคนหนึ่ง และผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำพี่แซม และ FC ก็มาเพิ่งรู้ว่า จะไป ใส่บาตรนะครับเราก็เพิ่งรู้ ก็เลยมา เตรียมพี่แซมไม่ทัน โอ้ เอ้ยดูหน่อยดูชุดดูสวยนี่ มีเม็ดเพชร หรอ สร้อยคอก็ปักนะครับ ปักไปทุกส่วนเลยนะ โอ้โหแต่เพราะว่าอะไรมันนานนะครับ กว่าจะปักเสร็จนะครับ100 เม็ดตุ้ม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  ขอบคุณคุณแม่จิ๋มมากมากนะครับส่งมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตัวเลย โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณแม่ยืนก็ได้ครับคุณแม่นั่งก็ได้นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามสุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
สาวะ
อาสาวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ตุเม
โหนตุเม
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
เก่งเก่ง
เก็บลูกเก็บเร็ว สาธุนะครับ
เข้ามา เอายายเข้ามา
เก็บมาเก็บ เก็บมา เก็บมา
เนอะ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 
เอาไปนู่น
เนอะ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 
ไปนู่นไปนู่น
พี่ชื่น
ไปนู่น
เจลามเจลาม เจไผ่มานะวันนี้นี่
เตรียมรับพร บุญกุศลในที่ตั้งใจ รับสวัสดิศาสนา
ชื่นออกมาพวกชื่นออกมา โอเค อ่ะบนสูงเร็วบนสูงเร็ว บนสูงบนสูง บอกเราจะดื้อบัวเองอยู่นิ่งเลย สาธุ สาธุ สูงเร็ว บนอีก บนดีๆลูกบนสูง ปัว เออล่ำไปแล้วต่อไปโนโนโน โนมาโน โนเป็นไร ทำไมคอจ้องจ้องอย่างเลยลูก ลงมาไหนวะลงไหนวะ อาจจะท้ายรูปไปเนี่ย ลูกเร็ว เออตัวอยู่ข้างสร้างมั้งแอบเออนั่นแหละ ลูกสาวข่อย ลูกสาวเอาพี่ชื่นมา พี่ชื่นลงได้ไหม พี่ชื่นลงไม่ได้ครับ ชื่นลงไม่ได้ครับ โนอย่ามาข้างหน้าหน่อยโน ถ่ายรูปพี่ชื่นหน่อยของพี่ชื่น ชื่นจะเห็นชุดเหรอ ไม่ต้องมันต้องแบบเอียงไหมเอียงเลยไหม เออหัวเอาผู้ขึ้นเลย เอาผู้ขึ้นเดี๋ยวผู้มันเสียบ ผู้วงนางบัวนะ เอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยกบัวสูงบน นั่นแหละเออ โอเค เด็กไป
ก็มาด้วยกันหมดอ่ะเอาเลยลูกเดี๋ยวเอาเร็วๆเปิ่น
คุณแม่ก้อยปัทมานะครับ มาทำบุญกับน้องบัวบานบัวลอยบัวลอยด้วยจะไปกิน มีคนเดียวจะไปกิน
อันนี้มันแรงอ่ะโนแรง
ไอชื่อทำหิวหิวได้หิว กวักมือ
อันนี้
แม่ก้อยปัทมานะครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับวันหลังขึ้นเครื่องมาเลยครับวันหลัง แม่ป้อนได้เลยครับนี่ครับแตงโม
เนี่ยแค่ หัวยืนกับบัตรได้
เป่าทำไมตั้งหนาในหูนะ เดี๋ยวเราจะดื้อจะดื้อ
ค่ะป้อนโนเลยลูกโนแตงโมลูกแตงโมอยู่ลูกป้อนโนเลยค่ะป้อนโนเลย
เออยังไงล่ะ
แมลงวัน
บอกหาอะไร
ก็เป็นว่า ก็ถาม
สิงคโปร์
เออ
มันก็ไม่อยู่นั่นแหละก็ไม่อยู่บ้านเรา มีไม่ว่าได้ มีไม่เยอะเพราะว่าเมืองเขาเป็นเมืองสะอาด ขนาดร้านซ่อมรถนะร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่มีนะครับ
อืม
มอเตอร์ไซค์ทุกคันเนี่ยต้องมีกองปะยางของเจ้าของ ที่สิงคโปร์
A few moments later.
นี่กำลังเก็บชุดอยู่นะครับ มีแบบที่ปิดชุดด้วยนะครับนี่ ซ้าย
มานี่
เก็บไว้แล้วนะครับเก็บไว้แล้ว ครับเก็บไว้เรียบร้อยครับ
ได้
ได้ครับเดินมาเลยครับ ดู
Run.
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยใจเย็นๆเป๊กเป๊กนะเป๊ก อะไรวะ เอ๊ จังหวะ ซิทคอมมาก ล่าสุดวิ่งหนีแล้วครับล่าสุดวิ่งหนีแล้ว
มา มา
เอ้า
มาได้แล้วอยู่มาพี่
อะไรดีกันแล้วเหรอ ล่าสุดดีกันแล้วครับล่าสุด เออ ล่าสุดดีกันแล้วครับ วิ่งหนีแล้วครับล่าสุดวิ่งหนีแล้ว เออผมมีคลิปอยู่ผมมีคลิปอยู่ โอ้ย หัวใจวายเลยคนนี้
ตั้งใจว่าจะได้ไปไกลอยู่พอออกไปแล้วไปพอเจ็บไพ่เลยหยุดชีวิต
โอเคสำนึกผิดแทบไม่ทันนาโนบอก ทึกไม่ได้กินเห็นนาโนวิ่งไหมเอ็งอยากดูไหมพี่จะให้ดู เอามันวิ่งตามยัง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 
อย่างนั้นอย่างนั้นทีละน้อย
บุ๊ดมาเลย
ที่เราคือพวกมึงที่หา
กินเขาอ่ะ
ไป ครับเดี๋ยวจัดการให้เราไปเช็คสั่งก่อน แต่สิว่าตกใจให้กับพี่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคุณแม่จิมด้วยนะครับที่ตัดชุดสวยๆให้พี่บัวพี่ชื่นพี่แซมพี่โนเจลำเจไผ่สวยมากเลยนะครับผม ท่านบอกว่ากว่าจะปักได้ในมือด้านหมดเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณแม่จิมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ